สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวกัญญารัตน์อัตประโคน ชื่อเล่นชื่อกิ่ง อายุ ยี่สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สำนักงานและเลขานุการรองผู้อำนวยการคณะช่างอุตสาหกรรมค่ะ ตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางมหาวิทยาลัยได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าจะน่าเบื่อหรือว่าจะง่วงนอน ทางคณะต่างๆ ได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ทำให้เราได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มีความคิดใหม่ๆ แถมยังได้แจกของรางวัลด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนมาเรียนคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ทุกคนจะได้รับทั้งความสนุกสนาน ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ไว้มาเจอกันนะคะ